It's not a game, it's a rage thing.
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนสีแอป Twitter นะคะ สมมุติว่าอันนี้ของเราเป็นสีขาวแล้วเราอยากเปลี่ยนเป็นสีดำนะคะ หรือว่าเป็น Dark Mode หรือว่าโหมดสีเข้มนั่นเอง เวลาเล่นตอนกลางคืนนะคะ จะได้ไม่เสียสายตา วิธีการทำง่ายๆนะคะ ให้เราเข้ามาที่แอปแบบนี้เลย จากนั้นนะคะให้ไปกดที่รูปโปรไฟล์ของเราด้านบนค่ะ แล้วก็ให้มาที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะคะ จากนั้นให้ไปที่การเข้าถึงค่ะ การแสดงผลและภาษานะคะ ตรงนี้เป็นรูปคนกางแขน อ่ะ ทีนี้ก็ไปที่การแสดง ตรงนี้นะคะ โหมดสีเข้ม การแสดงผลโหมดสีเข้มตรงนี้ของเรามันขึ้นว่าปิดอยู่ ให้เรากดเข้าไปค่ะ อ่ะ ทีนี้พอเราจะเปิดนะคะ ให้เรามาติ๊กเปิดที่วงกลมตรงเปิดตรงนี้นะคะ อ่ะ แอปก็จะเปลี่ยนสีเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะคะ เขาจะมีให้เราเลือกอยู่สองแบบก็คือแบบหรี่ไฟ แล้วก็แบบปิดไฟนะคะ อันนี้เราเลือกเป็นแบบปิดไฟอยู่ มันก็จะเป็นสีดำสนิท แต่ถ้าเดี๋ยวเราลองเลือก เอ่อ แบบหรี่ไฟดูนะคะ อ่ะ ก็จะเป็นสีกลมนะคะ สีกลม ก็เพื่อนๆก็เลือกเอานะคะว่าชอบแบบไหน อันนี้เราก็จะเลือกแบบปิดไฟนะคะ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้ พอกดเสร็จแล้วนะคะ ก็กดกลับได้เลย ถือว่าเป็นการตั้งค่าที่สมบูรณ์แล้วนะคะ ไม่มีปุ่มให้บันทึกเรากดกลับได้เลย อันนี้เราก็สามารถเล่น เอ่อ ทวิต ทวิตเตอร์นะคะ เป็นสีดำได้เลย พอกดกดออกแล้วก็กดเข้าใหม่ มันก็จะยังเป็นสีดำอยู่นะ อ่า เนี่ย ประมาณนี้ สำหรับใครที่หาวิธีการตั้งค่า Twitter ให้เป็นสีดำอยู่ก็ลองไปทำตามดูได้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากเปลี่ยนจากสีดำให้มันเป็นสีขาวเหมือนเดิม ก็ไป ไปที่เดิมเลยค่ะ แล้วก็จาก จากที่เรากดเปิดอยู่ให้เรากดปิดแค่นั้นเองก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำ เอ้ย ก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ